สิงห์แถลงสืบสวนต่อต้านการเหยียดผิว นัดคุยโอบาเมยอง คูคูเรย่าหวานใส่เดฟ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวเชลซีกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยแล้วกันเนาะ แต่ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์สำหรับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อข่าวส่วนหนึ่งที่แมตต์ลอเขียนลงในเว็บไซต์เทเลกราฟเนาะ ผมเอามาแปลแล้วก็มาสรุปให้ฟังตามนี้นะครับ ในข่าวเนี่ยบอกว่าเชลซีเตรียมทุ่มงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ก่อนตลาดปิดวันที่หนึ่งกันยา หรือว่าเช้ามืดบ้านเราวันที่สองนะครับสำหรับการดึงเวสลีย์โฟฟาน่า แอนโทนีกอร์ดอน ปีแอร์เอเมริกโอบาเบยอง แฟรงกี้เดยอง รวมถึงเจ้าหนูกาซาเดด้วยนะครับ ในข่าวยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้เอเวอร์ตันเนี่ยยังเหลือที่ว่างหนึ่งที่นะครับสำหรับการยืมนักเตะได้อีกหนึ่งคนเนาะและแลมพาร์ดเนี่ย ก็ต้องการกองหน้าสักคนนะครับมาช่วยแก้ปัญหาหน้าบอร์ดตอนนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับเจ็บแล้วก็เพิ่งเสียริชาร์ลิซองให้กับสเปอร์ไปเนาะ ทีนี้ด้วยดีลของแอนโทนีกอร์ดอนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แลมพาร์ดก็เลยเล็งไปที่โบยาเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของดีลเพื่อเป็นส่วนลดของแอนโทนีกอร์ดอนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามกันต่อสำหรับดีลนี้นะครับ มาต่อกันที่เลสเตอร์นะครับยังเป็นทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะที่ยังไม่ได้เสริมผู้เล่น outfield เลยนะครับซึ่ง เขามองว่าถ้าได้เงินจากการขายเวสลีย์โฟฟาน่าสักแปดสิบล้านปอนด์แบบที่เขาต้องการเนี่ยอาจจะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุมาเสริมทีมในช่วงก่อนปิดตลาดได้นะครับหรืออีกทางหนึ่งการขายยูดิเทเลมองที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เลสเตอร์เนี่ยน่าจะมีงบเสริมทีมก่อนช่วงตลาดปิดได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยคิดว่ายังไงโฟฟาน่าเนี่ย น่าจะได้มาเชลซีอยู่แล้วแหละขึ้นอยู่ที่ว่า จะตกลงค่าตัวได้ที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ย ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเนาะแล้วก็พร้อมยื่นค่าเหนื่อยที่ สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อวีกันนะครับแล้วก็เป็นการ ทุ่มสัญญาเลยยาวเนาะหกบวกหนึ่งตามนโยบายของสโมสรด้วยนะครับ มาต่อที่ข่าวที่สองนะครับเชลซีเนี่ย ได้เข้าพบกับบาร์ซ่าและก็ตัวแทนของปีแอร์เอเมริกโอบาเปยองแล้วเมื่อวานนี้นะครับคาดว่าน่าจะตกลงค่าตัวได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ล้านปอนด์นะซึ่งน่าจะเพียงพอต่อการดึงนักเตะมาเล่นในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีความต้องการจะย้ายเหมือนกันเนาะเพราะว่าการมาของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยก็อาจจะทำให้อดีตกัปตันอาร์เซนอลเนี่ยได้เล่นน้อยลงเนาะและตัวโอบาเมยองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทูเคิลด้วยนะครับซึ่งบางสื่อเนี่ยมองว่ามีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการดึงโอบาเมยองมาร่วมทีมของทูเคิลในครั้งนี้เนาะ และในระหว่างที่เชลซีกำลังคุยกับบาร์ซ่าและก็นักเตะอยู่นะครับ แมนยูเนี่ยก็แอบจะหวังปาดเหมือนกันสำหรับดีลนี้เนาะแต่เขาบอกว่านักเตะไม่สนใจนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่ดีลกับเชลซีแล้วก็การกลับมาร่วมงานกับทูเคิลเป็นอะไรที่นักเตะสนใจมากกว่าตามรายงานของลิซ่าคินเซล่านะครับ เพิ่มเติม นิซ่ายังรายงานเพิ่มอีกนะครับว่า จากการที่ต้องการเสริมแนวรุกเนี่ยทั้งโอบาหรือว่ากอร์ดอนเนี่ย ทำให้สโมสรเนี่ยเปิดกว้างสำหรับการปล่อยยืมคารัมฮัสซันโอดอยออกจากทีมเนาะเพื่อโอกาสในการลงเล่นแล้วตอนนี้ดอร์ทมุนด์ นิวคาสเซิลแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็จ้องตาเป็นมันเพื่อจะให้นักเตะไปร่วมเล่นกับทีมด้วยนะครับ มาต่อกันที่ข่าวน่ารักน่ารักหน่อยจากบทสัมภาษณ์ของมาร์ค คูคูเรย่านะครับก่อนเริ่มเกมในสุดสัปดาห์นี้นะครับ มีคนถามว่าการปรับตัวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคูคูเรย่าก็หวานใส่เลยครับบอกว่าเออจริงๆเขาปรับตัวได้ได้เร็วนะเพราะว่าเออเนี่ย เดฟเนี่ยอัสปิโกเลต้าเนี่ยเป็นต้นแบบแล้วก็คอยช่วยเหลือเขาอย่างมากนะครับตั้งแต่ย้ายมาเชลซีเนาะช่วยทั้ง มากเลยไม่ว่าทั้งในและนอกสนามนะครับทั้งเรื่องบ้านและการดูแลลูกๆนะครับเขาแบบ เป็นตำนานของที่นี่แล้วก็เป็นกัปตันด้วยนะครับแล้วก็ เขาเล่นในทุกเกมกับเชลซีตลอดสิบปีที่ผ่านมาก็เอ่อจริงๆเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเขาอะนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความน่ารักน่ารักของนักเตะเชลซีนะแล้วก็เป็นคนสเปนเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูว่ามาร์คูเรย่าเนี่ยอยู่ไปอีกสักพักนึงแล้วจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกสองแมตช์แรกเนี่ยเขาสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆมากแล้วนะครับ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับเชลซีเนี่ย แถลงการเรื่องของการเหยียดผิวที่เกิดขึ้นในระหว่างเชลซีที่เจอกับสเปอร์นะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะก็คือมีแฟนบอลฝั่งเฉดเอ็นนะครับไปทำท่าทางเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติใส่ซอนฮึงมินนะครับแล้วก็มีคนถ่ายภาพไว้ได้ทันเนาะ เมื่อเป็นอย่างเงี้ยเชลซีก็ไม่รอช้าครับประกาศลงผ่านเว็บไซต์ของสโมสรเนาะว่าไม่สนับสนุนการกระทำแบบนี้แล้วก็ ตอนนี้กำลังสืบสวนนะครับหาคนที่ก่อเรื่องเนี่ยมาดำเนินการให้ได้นะครับผม จริงๆก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าใน ในที่ไหนของโลกเลยนะครับผมก็เอ่ออย่างที่บอกเนาะถ้าสมมุติว่าเชลซีทางสโมสรเนี่ย เอ่อสืบสวนแล้วเจอกับคนที่กระทำผิดแล้วก็ น่าจะมีการเอามาลงโทษน่าจะเป็นการเขาบอกว่าจะเป็นการลงโทษแบบสถานหนักเลยนะครับของสโมสรเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงนะโอเคแล้วนี่ก็เป็น ทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ และกด subscribe ให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรมาอัปเดต เดี๋ยวมารอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ